วิตคือมีอะไรบ้างเลยอะ สงสารนางนะอย่ามาดราม่าอะไรกับนางมาก อยากดราม่ามาดราม่ากันตรงนี้มา มา มา จะดราม่าดราม่าเลยดราม่าเลยเมื่อวานเนี้ยนางเรียกแต่หนูว่าคือนั่งกับเพื่อนหนูว่านั่งกับเพื่อนหนูเป็น ไอ้ฝันมันจะกลับโคราชไงเราก็เลยแบบอยู่กับเพื่อนเงี้ยเราไม่อยากผ่าคนเดินออกไปเข้าใจป่ะนางเรียกมานั่งมานั่งมานั่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายแล้วถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องน้องเฟิร์สเป็นพี่พี่นุ๊กเป็นน้อง
เป็นพี่ผมอีกเหรอโอ้โห ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็
คือไอ้ฝันมันจะกลับโคราชไงก็เลยแบบว่านั่งกับมันอะไรอย่างงี้
พรุ่งนี้คืนสุดท้าย
ใช่
ชมนะครับก็แสดงในเรื่อง ตาม
มันไม่มีใครชัดเจนเท่านี้อีกแล้วล่ะ
กำลังใจแบบ
นะ เพราะฉะนั้นวิตคือมีอะไรบ้างเลยอะ สงสารนางนะอย่ามาดราม่าอะไรกับนางมาก อยากดราม่ามาดราม่ากันตรงนี้มา มา มา จะดราม่าดราม่าเลยดราม่าเลยเมื่อวานเนี้ยนางเรียกแต่หนูว่าคือนั่งกับเพื่อนหนูว่านั่งกับเพื่อนหนูเป็น ไอ้ฝันมันจะกลับโคราชไงเราก็เลยแบบอยู่กับเพื่อนเงี้ยเราไม่อยากผ่าคนเดินออกไปเข้าใจป่ะนางเรียกมานั่งมานั่งมานั่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายแล้วถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องน้องเฟิร์สเป็นพี่พี่นุ๊กเป็นน้อง
เป็นพี่ผมอีกเหรอโอ้โห ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็
คือไอ้ฝันมันจะกลับโคราชไงก็เลยแบบว่านั่งกับมันอะไรอย่างงี้
พรุ่งนี้คืนสุดท้าย
ใช่
ชมนะครับก็แสดงในเรื่อง ตาม
มันไม่มีใครชัดเจนเท่านี้อีกแล้วล่ะ
กำลังใจแบบ
นะ เพราะฉะนั้นวิตคือมีอะไรบ้างเลยอะ สงสารนางนะอย่ามาดราม่าอะไรกับนางมาก อยากดราม่ามาดราม่ากันตรงนี้มา มา มา จะดราม่าดราม่าเลยดราม่าเลยเมื่อวานเนี้ยนางเรียกแต่หนูว่าคือนั่งกับเพื่อนหนูว่านั่งกับเพื่อนหนูเป็น ไอ้ฝันมันจะกลับโคราชไงเราก็เลยแบบอยู่กับเพื่อนเงี้ยเราไม่อยากผ่าคนเดินออกไปเข้าใจป่ะนางเรียกมานั่งมานั่งมานั่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายแล้วถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องน้องเฟิร์สเป็นพี่พี่นุ๊กเป็นน้อง
เป็นพี่ผมอีกเหรอโอ้โห ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็
คือไอ้ฝันมันจะกลับโคราชไงก็เลยแบบว่านั่งกับมันอะไรอย่างงี้
พรุ่งนี้คืนสุดท้าย
ใช่
ชมนะครับก็แสดงในเรื่อง ตาม
มันไม่มีใครชัดเจนเท่านี้อีกแล้วล่ะ
กำลังใจแบบ
นะ เพราะฉะนั้นวิตคือมีอะไรบ้างเลยอะ สงสารนางนะอย่ามาดราม่าอะไรกับนางมาก อยากดราม่ามาดราม่ากันตรงนี้มา มา มา อิสระมาดราม่าเลยดราม่าเลย เมื่อวานเนี้ยนางเรียกแต่หนูว่าคือนั่งกับเพื่อนหนูว่านั่งกับเพื่อนหนูเป็น ไอ้ฝันมันจะกลับโคราชไง เราก็เลยแบบอยู่กับเพื่อนเนี้ยเราไม่อยากผ่าคนเดินออกไป เข้าใจป่ะนางเรียกมานั่งมานั่งมานั่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ไม่รู้ว่าใครดูแลกันได้บ้างเนี่ย
ไม่เป็นไรถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายแล้วถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
ในเรื่องน้องเฟิร์สเป็นพี่พี่หนูเป็นน้อง
เป็นพี่ผมอีกเหรอโอ้โห ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็
คือไอ้ฝันมันจะกลับโคราชไง ก็เลยแบบว่าเออนั่งกับมันอะไรอย่างงี้
และพรุ่งนี้คืนสุดท้าย
ใช
ก็อย่าลืมชมกันครับพรุ่งนี้ก็แสดงในทั้งเรื่อง
่
ตามรักคืนใจนะครับก็
เออมันไม่มีใครชัดเจนเท่านี้อีกแล้วล่ะ
ตามกำลังใจจากท่านผู้ชมนะครับ
นะ เพราะฉะนั้น